รอบสองแล้วครับ หลังจาก ปล่อยไว้ รอบนี้ปล่อยไว้ ยี่สิบนาทีครับ ยี่สิบนาทีแล้วก็มายก เบิ่งสิเป็นจังได ฝนก็เม็ดหนาขึ้นหนาขึ้นแล้วครับ โอ้เขากะงามครับพี่น้องเอ้ยเขาปีนี้งามคักเลย มาแล้วขึ้นมาแล้ว หมันคือเก่า หมันคือเก่าปลาแนวเดียว หมันคือเก่าครับหมันคือเก่า โอ้รอบนี้ถึกปลารถหลายโตอยู่ โอ้อีปูอีปู
ไม่ใส่ของมันเลย
เอาปลาหน่อยคือบ่ค่อยถือแล้วเนาะรอบนี้เนาะ
มันอยู่ข้างล่าง
ฮะ
อยู่ข้างล่าง
บ่ ปลาหน่อยไปหมกครับ อุ้ยปูไม่โตงามไหมปู โอ้โมเมนต์มันบักสองโลพุ่นเดนี่เนาะ
ประมาณแล้ว
ยกบาทละสองโล ถืออยู่บาทละสองโลอยู่